อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ สวยมากนะครับ ใบใหญ่มันเลยนะครับ ใบ ต้นใหญ่นะครับนะต้น เทียบกับนิ้วนะครับ เทียบกับนิ้วก็ต้นใหญ่ ใหญ่กว่านิ้วอีกนะครับ อันนี้ต้นสูงมากเลย ตั้งตรงสวยงามนะครับ ใบมันมากนะใบใหญ่นะครับ วันนี้ก็จะให้ปุ๋ย นะครับ แล้วก็กำจัดนะครับวัชพืชออกหน่อยนะครับ อันนี้ถอนออกได้เลยนะครับ เราไม่ฉีดยา นะครับ ถอนออก แล้วก็เดี๋ยวให้ปุ๋ย สูตรสิบห้า สิบห้าแล้วก็ยูเรียนิดนึงนะครับ ให้นิดเดียว นะ บางคนไม่กล้าให้ปุ๋ย <laughs> นะครับ ไม่กล้าให้ปุ๋ย ผมเป็นคนที่ ชอบให้นะครับ ไม่ไม่ไม่ ชอบลอง ให้ยูเรียเฉยเลย <laughs> บางคนบอกอย่าไปให้ยูเรียนะ ผมจะให้นะครับ เพราะว่า เราตั้งเป้าทุเรียนต้นนี้เนี่ยนะครับ สามปีจะให้ลูกเลย นะครับ บางคนบอกปลูกทุเรียนประมาณห้าปีหกปีได้ลูกนะฮะนี่คือเราจะ สามปีนะครับ เราจะให้ลูกเลยนะครับ แต่ว่า อาจจะให้ลูกไม่เยอะนะครับ ไว้ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าสี่ปีเนี่ยคงจะไว้เยอะหน่อยนะครับ นี่ต้นนี้สวยมากครับ ตั้งตรง ตรงสวยงาม นะครับ โอเคนะ ดินนะครับ ดินดำดีมากเลยนะครับ อืม